สอนและเต้เป็นเพื่อนที่สนิทกันเพราะว่าทำงานที่บริษัทเดียวกันและแผนกเดียวกัน วันนี้วันหยุดทั้งสองจึงนัดกันมาตกปลาแถวที่ทำงาน วันนี้เราจะได้กันกี่ตัวดีวะกลับบ้านน่ะ เต้และสอนนั่งตกปลากันเพลินจนมืดค่ำแล้วจู่ๆสอนก็เกิดหิวข้าวขึ้นมา เพราะว่าเขายังไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เที่ยง สอนจึงได้บอกกับเต้ว่าเดี๋ยวเขาจะเดินไปซื้อข้าวแถวใกล้ๆนี้ให้เต้รอแป๊บหนึ่ง พอสอนเดินไปได้สักพัก เขาก็เห็นผู้หญิงผมยาวสลวยหน้าตาสวยยืนอยู่ริมคลอง เอ๊ะ ผู้หญิงที่ไหนมายืนอยู่ตรงนี้สวยซะด้วยสิ พอพูดเสร็จสอนเขาก็ยิ้มอยู่ในใจ เขาคิดว่าเขาต้องแซวผู้หญิงคนนี้ให้ได้ น้องสาวจ๊ะมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ในเวลามืดค่ำอย่างนี้ สิ่งที่สอนเห็นคือผู้หญิงผมยาวหน้าตาสวย ผมยาวสลวย แต่ในความเป็นจริงแล้ว คือเป็นผีสาวที่หน้าตาน่ากลัว เมื่อสอนได้ถามไปผีหญิงสาวจึงได้ตอบสอนกลับมาว่า ฉันมาล่อแฟนฉันจ้ะ แฟนฉันยังไม่มารับฉันเลย ให้พี่อยู่เป็นเพื่อนไหมจ๊ะ ได้จ้ะ แล้วทั้งคู่ก็เดินตามกันไป แต่สิ่งที่ชาวบ้านเห็นกลับเห็นว่าสอนเดินคุยอยู่คนเดียว พี่แน่ใจเหรอจ๊ะว่าจะอยู่เป็นเพื่อนฉัน แน่ใจสิ เดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนทั้งคืนเลย สอนได้แต่คิดว่าผู้หญิงคนนี้เขาต้องจีบมาเป็นแฟนให้ได้ เต้กำลังนั่งตกปลาเพลินๆอยู่ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงสอนเดินคุยกับใครมาก็ไม่รู้ เมื่อเต้มองไปตามเสียง ถึงกับช็อกตาค้างและขาแข็งวิ่งไม่ออก เมื่อเต้เห็นแน่ชัดกับสายตาตัวเองแล้ว เขาจึงตะโกนออกไปว่า นั่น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 มันผี เต้เป็นคนที่กลัวผีมาก เมื่อเขาเห็นอย่างนั้น เขาจึงกลัวมากจึงวิ่งหนีจนไม่ได้สนใจเพื่อนเลย ตอนนี้สอนเหมือนเขาอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่าง เขามองไม่เห็นผี เขาเห็นแต่ผู้หญิงสวยคนหนึ่ง ผีหญิงสาวกำลังหลอกล่อให้สอนลงน้ำ พี่จ๊ะ ลงไปเล่นน้ำด้วยกันกับฉันไหมจ๊ะ ฉันอยากเล่นน้ำ พี่ลงไปเล่นน้ำกับฉันได้ไหมจ๊ะ และผีหญิงสาวก็ค่อยๆหลอกล่อให้สอนลงน้ำทีละนิดทีละนิดจนลึกลงไปเรื่อยๆ และผีหญิงสาวก็ได้ถามสอนว่า พี่พร้อมจะไปด้วยกันกับฉันไหม แล้วจู่ๆเต้ก็วิ่งกลับมาเรียกเพื่อนสอนสอนนั่นมันผีไม่ใช่คน ในขณะที่สอนกำลังจะจมลงไปในน้ำนั้น เหมือนเพื่อนมาดึงสติเขากลับมา จึงทำให้ผีหญิงสาวโกรธมาก พี่ไหนพี่บอกว่าจะลงน้ำกับฉันไง ทำไมพี่ทำแบบนี้ เมื่อสอนได้สติแล้ว เต้จึงดึงมือสอนพากันวิ่งอย่างไวหนีให้ไวเพื่อนนั่นมันผีไม่ใช่คน